หนูทำอะไรตอนนี้หนูทำอะไรอยู่ให้พี่หนู
ดูว่าทำน่ากินนะเนี่ย
นี่ลูกค้าซื้อไปแล้วก็ถ่ายรูปให้ดูน่ากินมากอ่ะ ส้มปลาร้าก็ทำแล้วก็ถ่ายรูปมาให้ลูกค้าดู
เออ เขาค่อยเอารูปมาใช้
ข้าวผัดกุนเชียง
หนูทำอะไรลูกหนูคุมงานอยู่ใช่ไหมคะลูก
เออเดี๋ยวค่อยคุม
หนูทำงานอยู่
ใช่ไหมลูก
ติวติวอย่ามีแม่นะแม่ไม่อยากเข้ากล้อง ช่วงโควิดแล้วเรา
ต้องทำงานใช่ไหม
เห็นแต่เสียงได้
ไหนน้องข้าวคุมงานยังไงคะน้องข้าวคุมพี่ก้องทำงานยังไงคะลูก
ให้ใส่แบบไหนลูก
หนูก็บอกพี่ก้องว่าทำดีๆนะ
ใส่ให้ถูกด้วยนะลูกเนาะอย่าใส่ผิดให้ลูกค้านะ
ใส่ผิดให้ลูกค้านะก็
ค่ะ
แบบพี่พลอยเหมือนกัน
อืม
แบบพี่พลอยอ่ะชอบใส่ผิด
ค่ะ ถ้าใส่ผิดแล้วต้องทำยังไงคะปรับไหม
ทำไงลูก
ลดค่าแรงไหม
ตัดค่าแรงพี่พลอยไหม
ตัดค่าแรง
ตัดไหมลูก
หรอ
ตัดค่าแรงพี่พลอยเลยใช่ไหมลูก
ตัดจริงเหรอ
ตัดจริง
ก็วันนั้นพี่พลอย
ไม่ได้โมนะ
แล้วพี่พลอยทำงานคุยกันป่ะตอนทำงาน
คุยกับพี่ก้องแหละ
แล้วหนูบ่นว่าไงอ่ะ หนูบ่นว่าใช่เวลาเหรอ
หนูบ่นพี่พลอยว่าอะไรคะ
ใช่เวลามาคุยไหมเนี่ย
อืม
มันเวลาทำงานนะเนี่ย
โอ้โหเขี่ยมนะเจ้าของงานเลยฮะ
แต่พี่ก้องอ่ะเป็นคนคุย
เดี๋ยวพี่พลอยลาออกเลยนะ
พี่พลอยลาออกจะเอาใครมาทำงาน
ให้พี่พลอยลาออกไหม
เอาใครมาทำแทนนะ ฮะ
เอาแม่ บอกร้อนแล้วนะ
บอกร้อนหนูไม่เป็นไรหรอกลูกเห็นรถตากแดด ช่างมันเถอะลูกรถตากแดดได้อยู่
ถ้าพี่พลอยลาออกแล้วเดี๋ยวใครจะมาทำงาน
เมื่อวานสิงโตมา
อ๋อ
เมื่อวานสิงโตมา
แล้วหนูเอาเงินใส่ปากสิงโตไหมคะลูก
ไม่เอากลัว
กลัว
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 เออ
ใช่เขาแห่มาวันนั้นแต่แม่ไม่อยู่หรอกน่าจะมาอยู่แต่ครัวดูแล้วอยู่กับยาย
เออ เอาหนูกลัวเสียงดังไหมคะลูกสิงโตเสียงดังไหมคะ
เขาเคาะกองมาใช่ไหมลูก เคาะกองแบบไหนอะ ตุ้มตุ้มตุ้มเลยใช่ไหม
วันนี้ขายหมดทุก ทุกอันวันนี้ปลาส้มขายหมดนี้เลยหรือเปล่าคะลูก
หมดไหมลูกเนี่ย
ห
วันนี้ลงกล่องหมด
หมด
มดนี้
ไหมคะเนี่ย
หมดมากเลยนะคะ
เล
แล้วจะ
ย
เออลืม
เหลือให้พี่เอกลับบ้านไหมอ่ะ
อ๋อ
เหลือไหมลูก
พี่เอจะซื้อกลับบ้านจะมีไหมนะคะ
มีเหลือบ้างไหมลูก
พี่เอ
มีไหมเหลือไหม
เดี๋ยวมีมาใหม่อยู่กำลังสั่ง
ไม่เหลือเลยเหรอต้อง pre-order เหรอคะ
เดี๋ยวมีมาใหม่
ใช่ของ 21 คืออะไรวะ
กำลังสั่งรถมาส่งอยู่พ่อเขาเอาให้
ต้อง pre-order ใช่ไหมคะ
อันนี้เหรอ
เดี๋ยวนี้ของน้องเขาของต้อง pre-order ก่อนไหมคะ
ใช่ค่ะบอกสิลูก
สั่ง 21
ใช่ค่ะ
pre-order แปลว่าต้องสั่งนะคะ
อันนี้เลยใช่ไหม
ต้องสั่ง
ลูก
มีออเดอร์แปลว่าต้องสั่ง
ทำไมมัน 21อ่ะ
สั่งกับใครอะลูกสั่งกับใครได้อะสั่งกับใคร
สั่งกับใครคะ
ใครลูกสั่งกับใครแอดอะไร
สั่งในไหนนะ
แอดมินพาย
แอดมินพลอยสั่งในไหนลูกสั่ง
แอดมินพลอย
แอดมินพาย
กับแอดมินอะไร
แอดมินพลอย
ทางแอดมินพลอย
กับแอดมินอะไรเนี่ยนั่งอยู่
อันนี้แอดมินกล้องอันนี้แอดมินพลอย
อ๋อต้องสั่งในไหนสั่งในไหน
ลูกสั่ง ในอะไรลูกสั่งในไหนลูก
กดไลค์รัวๆเลยนะคะ
อ๋อกดไลค์ให้ใครล่ะคะ
ให้หนู
ให้หนู เก่งมากเก่งมากเก่งมาก